ข้าคิดว่า โดด ไม่เรื่องอะไรนะ มองเสื้อ ไม่มีอะไร ไปกันเถอะ ข้าไม่รู้จริง ๆ ว่าเจ้านี่มันคิดอะไรกันอยู่แน่ เป็นเพราะเสื้อผ้ารึเปล่านะ ไม่หรอกมั้ง ข้าเองก็เช่นกัน ในช่วงเวลานั้นเอง ที่เขตแดนด้านนอกสุสานชั้นเก้ามรณะ เจี้ยวิน หนิงเอ๋อร์ ข้าขอโทษนะ เจี้ยวิน เจ้าเคยเห็นใจข้าบ้างรึเปล่า ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แม้ว่าเจ้าจะรู้จักกับเนี่ยหลีแต่ข้านั้น ข้ารู้สึกว่า นี่เหลี่ยเขาชอบเขาชอบเจ้า นั่นมันเป็นเรื่องที่เขาตัดสินใจเอง ข้าเองก็ชอบเนี่ยหลี่ นั่นก็เป็นสิ่งที่ข้าตัดสินใจเอง ไม่เห็นน่าแปลกตรงไหน ถึงแม้ว่าเจ้าและเนี่ยหลี่จะมีกำหนดการหมั้น แต่ถึงยังไงมันก็แค่การหมั้นเท่านั้น เฉกเช่นข้าและเสิ่นเฟย เย่จื้ออวิน ข้านั้นยังคงสู้กับเจ้าอยู่ โอ้ สาวงามถึงสองคน เราได้พบกันอีกแล้วนะ อู๋ยู่ อื้อหือ ไม่คิดเลยว่าพวกเราจะพบกันเร็วถึงเพียงนี้ ไม่รู้เลยนะว่าท่านเป็นใครกันแน่ แต่ก็ดูดีไม่เบา เจ้าผีตัวน้อยนั่นล่ะ ทำไมไม่อยู่กับพวกเจ้าด้วยล่ะ นี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ รีบไปให้พ้นทางข้าซะ ไม่เช่นนั้นก็อย่าได้กล่าวโทษพวกเรา ฮ่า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  ข้าได้ยินอะไรผิดหรือเปล่า ไหนท่านอาจารย์กวนซี แม่นางสองคนนี้ช่างต้อนรับขับสู้พวกเราดีจริงๆ นี่นางทำกับท่านเช่นนี้ต้องขออภัยด้วยนะ หากแม่นางหากแม่นางสองคนนี้ยินดีติดตามเรามา พวกเราเองก็จะไม่ทำอะไรพวกเจ้าแน่นอน เพียงแค่ลมคำพูดก็ดูรุนแรงมากแล้ว เย่จื้ออวิน พวกเรายังมีสิ่งที่ของเสี่ยวหยูให้ไว้กับเราใช่ไหม ถ้าหากสิ่งนั้นใช้ไม่ได้ผล ข้าคงต้องยอมให้พวกมันจับตัวไป แต่เจ้าต้องหนีให้ได้นะ หนิงเอ๋อร์ หากเราจะหนีก็หนีไปด้วยกัน หากเราหนีรอดไปได้ ข้าเองก็คงก็หวังว่าความสัมพันธ์ของเราจะเหมือนตอนเด็กอีกครั้ง พวกเรายังคงเป็นพี่น้องที่ดีเหมือนเดิม เจี้ยวิน